นาลีอายุ 20 ปี เธอโดนพ่อแม่ของเธอ บังคับให้แต่งงาน กับผู้ชายรุ่นพ่อ ผู้ชายคนที่เธอแต่งงานด้วยนั้น อายุ 60 ปีแล้ว แต่เขาเป็นคนมีฐานะดี พ่อกับแม่ของนาลี ก็เลยอยากให้นาลีแต่งงานกับเขา เผื่อวันข้างหน้า นาลี จะได้มีความสุข พ่อกับแม่ก็จะมีความสุขไปด้วย นาลีไม่อยากแต่งงานกับเขาเลย แต่ก็ปฏิเสธพ่อแม่ไม่ได้ เพราะพ่อแม่ของเธอนั้น ได้เอาที่นา ไปจำนำไว้ กับคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้ว สามีเธอคนนี้ ก็ได้ไปไถ่ถอนออกมาให้ เขาบอกว่า เขาสนใจนาลี พ่อกับแม่ของนาลี ก็เลยบอกให้นาลีนั้นแต่งงานกับเขา แรกๆนาลีก็ปฏิเสธ นาลีอายเพื่อนๆ ว่าเธอต้องมีสามีแก่ข่าวพ่อ นาลีเป็นคนหน้าตาดี สวย ผิวขาว แต่ต้องมาแต่งงานกับชายแก่ เธอรับไม่ได้จริงๆ เธออายเพื่อนมาก เพื่อนๆก็คอยแซวว่า หาสามีดีๆหนุ่มๆไม่ได้แล้วเหรอ ถึงได้แต่งงานกับชายแก่ขนาดพ่อแบบนั้น เอาจริงๆแล้ว พ่อของนาลีเอง ก็ยังไม่แก่ เท่ากับสามีของนาลีเลย เมื่อปฏิเสธพ่อแม่ไม่ได้แล้ว นาลีก็ยินยอม ตกลงแต่งงานกับเขา เขาดีใจมากที่นาลีตอบตกลง เขาซื้อแหวนเพชร สร้อยคอเพชร แล้วก็รถเก๋งคันหนึ่งให้กับนาลี นาลีก็แอบดีใจอยู่ และเขาก็ยังไถ่ที่นาให้พ่อกับแม่ของนาลีอีก คืนเข้าหอคืนนั้น นาลีเองก็กลัวเขาอยู่เหมือนกัน ตัวเธอเองรับไม่ได้เลย ที่จะต้องร่วมหลับนอน กับสามีที่แก่ข่าวพ่อ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อได้ตัดสินใจไปแล้ว เขาก็ซื้อของให้หลายอย่าง บางทีเธอก็แอบคิด มีบ้าน มีรถ มีเพชรมีทองใส่ เงินใช้ไม่ขาดมือ คิดเสียว่า เธอน่ะ ได้ผัวเศรษฐีก็แล้วกัน ถึงจะแก่ข่าวพ่อ ก็ช่างเถอะ เธอไถ่ที่นาคืนให้แม่ ทำให้แม่ไม่ลำบาก ตัวเธอเองก็ไม่ลำบาก แค่นี้ก็น่าจะพอใจแล้ว แต่บางครั้ง เธอก็อายเพื่อนอยู่เหมือนกัน แต่เพื่อนๆของเธอบางคนก็บอกว่า นาลีตกถังข้าวสาร ถึงจะมีผัวแก่ แต่นาลี ก็มีเงิน มีทองใส่ มีรถขับ เธอคิดว่า เธอไม่อายชาวบ้านหรอก คืนนี้เป็นคืนเข้าหอในคืนแรก นาลีเองก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เธอคิดในใจว่า สามีแก่ข่าวพ่อของเธอนั้น คงจะไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเผลอๆอาจจะหลับไปเลยก็ได้ เธอคิดในใจ แต่เธอคิดผิด สามีแก่ขาพ่อของเธอนั้น ไม่ได้เป็นดังที่เธอคิด เขาแข็งแรงมาก เขาฐานะดีออกขนาดนั้น เขาก็ต้องซื้อยามากินสิ นาลีไม่รู้หรอก อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เธอก็มานอนอยู่บนเตียง ในใจของเธอนั้น วิววิวอยู่เหมือนกัน เธอคิดว่า ดูสิ เขาจะมีน้ำยาไหม พ่อสามีแก่ของเธอนั้น อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ขึ้นมานอนบนเตียง เคียงคู่กับเธอ นาลีแกล้งหลับ ดูสิว่า เขาจะทำยังไงต่อ แต่เขาไม่หลับหรอก เขาเถิบเข้าไปหานาลี แล้วก็โอบกอดนาลีเอาไว้ นาลีตกใจ มือของเขาแข็งแรงมาก นาลีลืมตาขึ้น แต่ไม่ได้พูดอะไร เขาเห็นนาลีเงียบ มือเขาก็ไม่ได้อยู่สุข เลื่อนลงไปเรื่อย ลูบไหลไปทั่วทุกส่วนของนาลีตามร่างกาย จนนาลีนั้นรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับเขา นาลีเก็บความรู้สึกเอาไว้ เธอมีความรู้สึกว่า เขาเหมือนกับคนหนุ่มๆเลย ถ้าไม่ดูหน้าตาก็คงคิดว่า เขาเป็นคนหนุ่มเลยทีเดียวแหละ ลมหายใจของเขาลดที่ต้นคอของนาลี นาลีรู้สึกเสียววูบวาบไปทั่วร่างกาย จะขัดขืนเขาก็ไม่ได้ ในเมื่อตัดสินใจแต่งงานกับเขาแล้ว เธอก็ต้อง ตามใจเขา นาลี คุณหลับแล้วเหรอ เขาถามนาลี นาลีเงียบ นาลี หลับแล้วเหรอ เขาถามอีกครั้ง นาลีก็หันหน้ากลับมาหาเขา ยังค่ะ แต่ในใจของนาลีนั้น ตอนนี้ เธอหลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับเขาแล้ว จนเธอคิดว่า เขาจะทำอะไรก็ช่างเขาเถอะ นาลี นี่เป็นครั้งแรกของคุณใช่ไหม ค่ะ ถ้างั้น ผม จะเอ็นดูคุณนะ เขาบอกกับนาลี เขาพูดอย่างกับว่า เขาเป็นชายหนุ่ม ทำกับหญิงสาว นาลีคิดในใจว่า ถ้าไม่ดูหน้าเขา เขาก็ไม่ใช่คนแก่เลยทีเดียวแหละ ร่างกายทุกสัดส่วนของเขา ที่เบียดเสียดกับนาลีในตอนนี้ เธอมีความรู้สึกว่า แข็งแรงไปทุกสัดส่วน นาลีเริ่มมีความรู้สึก หวาดกลัวอยู่เหมือนกัน แรกๆคิดว่า เขาคงไม่มีอะไรหรอก แต่ที่ไหนได้ นาลีรู้สึกตัวสั่น จนเขาบอกกับนาลีว่า นาลี คุณกลัวเหรอ คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะ ผมน่ะ นิ่มนวลกับคุณอยู่แล้ว นาลีแอบยิ้ม นี่เขารู้ด้วยเหรอว่าเธอกลัวเขา จากนั้น สามีแก่ของนาลี ก็จัดการกับนาลีทำภารกิจ จนเป็นที่พอใจของเขาแล้ว ส่วนนาลีนั้นไม่ต้องพูดถึง เธอหลงไหลเคลิบเคลิ้มปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเขา จนลืมไปว่าเขาคือสามีแก่ของเธอ เธอคิดว่า เขายังหนุ่มยังแน่น เธอเพิ่งจะรู้ว่า เขามีที่เด็ดทีเดียวแหละ นาลีหลงไหลได้ปลื้มกับเขา ปล่อยตัวปล่อยใจ จนภารกิจของเขาและเธอนั้น เสร็จเรียบร้อยไปพร้อมกัน นาลีรู้สึกว่า เธอคิดผิดแล้ว ที่เธอคิดว่าเธอได้สามีแก่ แต่เขานั้น ดีมากๆเลย นาลีนอนอมยิ้ม อยู่บนแขนของเขาอันแข็งแรง เขาบอกกับนาลีว่า เขารักนาลีมาก นาลีอยากได้อะไร เขาจะสรรหาให้หมด นาลีขอบคุณเขา และก็ขอโทษเขาด้วย ที่เธอคิดว่า เขาเป็นสามีแก่ ต่อไปนี้ นาลี จะไม่เสียใจอีกแล้วที่ได้แต่งงานกับเขา เขาบอกกับนาลีว่า เขารักเธอที่สุด เขาสัญญาว่า จะดูแลนาลีให้มีความสุข ตลอดไป